สีสีสวัสดีส้มซืนคืนคืนคอง ฝูงมุคาทั้งหลายพำพร้อม มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวหวานปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันปาน
ตอนที่สิบห้า พิรุธ วันรุ่งขึ้น โรงพยาบาลเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที อุดอู้อยู่ในห้องพักพิเศษแบบนี้ก็หลายวันละ หลังจากที่ตื่นมา ผมก็อยากจะหาอะไรกินเย็นๆสักหน่อย ตอนนี้ป้ากำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่โซฟารับแขก โดยไม่รู้เลยว่าผมนั้นตื่นแล้ว ผมตัดสินใจทักไปหาเพื่อนในกลุ่มรวมหมอ เพื่อจะทักทายเพื่อนๆที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วเหมือนกัน ยูผมทักทายเพื่อนรักก่อน และแอดชื่อเธอไป ทั้งสี่คนในกลุ่มก็อ่านข้อความพร้อมกันราวกับว่าเวลานี้นัดกันว่างอย่างนั้นล่ะ มึงฟื้นแล้วเหรอ ยูพิมพ์ขึ้นมาในทันที หมอเพลงเป็นยังไงบ้าง ก่อนแก้มจะพิมพ์ตอบกลับมาอีกคน เพลงฟื้นแล้วเหรอ ปันปันเองก็พิมพ์ข้อความส่งมาเช่นกัน ยินดีต้อนรับกลับครับ หมอเพลง หมอแดนเป็นคนสุดท้ายที่พิมพ์ตอบข้อความผมมา ขอบคุณครับทุกคน ผมมาแล้วนะ ผมตอบกลับไปอย่างสุภาพ เดี๋ยวกูไปหา ยูพิมพ์มาเช่นนั้น ผมก็เบิกตาโพลงในทันที เออ ไม่ต้อง ป้ากูอยู่อ่ะ อ้าว อุ้ย คิดว่าหมอสงคราม รายนั้นเฝ้าตลอดเลย แต่ถ้าว่าแค่ปันปันพิมพ์มาเช่นนั้น ผมก็ต้องขมวดคิ้วยุ่งในทันที เฝ้าตลอดอย่างนั้นเหรอ เออ ตั้งแต่มึงเกิดเหตุ หมอสงครามก็อยู่ดูแลมึงตลอด ยูพิมพ์ตอบกลับมา ก็เห็นมีอยู่สามวันที่ลางานไป ก็สงสัยอยู่ว่าไปไหน ก่อนแก้มจะพิมพ์เสริมขึ้นมา ใช่ใช่เห็นว่าบอกว่าหมอสงครามไปสืบเรื่องรถนะ ปันปันเสริมอีกคน จริงเหรอ เออ พอกลับมาก็มีรอยฟกช้ำที่หน้า ทุกคนเห็นกันหมดแต่ไม่มีใครกล้าทัก แค่อยู่ตอบกลับมาเช่นนั้น ผมก็นิ่งคิดไปทันที อ้าวเพลง ตื่นแล้วเหรอลูก หลังจากที่ผมคุยแชทอยู่กับเพื่อนๆอยู่บนเตียง ป้าก็วางหนังสือพิมพ์ลง แล้วก็ถามผมขึ้น เออ ครับ ผมคุยอยู่กับพวกหมอ อัปเดตเรื่องงานนะครับ ผมบอกก่อนป้าจะพยักหน้ารับ อืม งั้นคุยต่อเถอะ เดี๋ยวป้าจะออกไปหาอะไรมาให้ทานอ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมยังไม่หิว เดี๋ยวจะให้ยูเอาน้ำมาให้จากข้างล่าง ไม่ต้องให้ป้าลงไปอีกหรอกครับ ผมบอกเช่นนั้น ป้าก็พยักหน้ารับ และยกหนังสือพิมพ์ขึ้นอ่านต่อ ผมที่เห็นเช่นนั้น ก็หันหลังกลับมาแชทกับเพื่อนในแชทต่อ เรื่องฟกช้ำที่หน้า กูก็เห็น หมอสงครามเป็นห่วงหมอเพลงมากเลยนะครับ ก่อนหมอแดนจะพิมพ์ส่งขึ้นมา นั่นก็ทำให้ผมยิ้มออกมาบางๆ แล้ว มึงเรียกกูมีอะไรหรือเปล่า ยูถามขึ้น ผมก็ได้ช่องบอกให้เพื่อนซื้อน้ำขึ้นมาให้อย่างที่บอกกับป้าไว้ในทันที กูแค่อยากได้ชามะนาวหน้าตึก มึงซื้อให้กูหน่อยได้มะ ค่ะ ตื่นมาก็ใช้เลยนะ ยูประชด ผมก็หลุดขำออกมาเบาๆในทันที <laughs> แล้วอาการมึงเป็นยังไงบ้างอะยูถามต่อ อืม ก็ยังเจ็บอยู่อะ เจ็บไม่นานเดี๋ยวก็หาย มีหมอส่วนตัวดีขนาดนั้นน่ะ ปันปันที่แซวขึ้นมา แต่กลับทำให้ผมต้องขมวดคิ้วยุ่ง ฮะ หมายถึง อีปันมันหมายถึงหมอสงครามนั่นแหละ ก่อนยูจะพิมพ์ตอบกลับมาแทน ผมที่ได้อ่านข้อความเช่นนั้น ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ทว่าเมื่อป้าวางหนังสือลงอีกครั้ง และเดินมายืนนิ่งอยู่ข้างเตียง ลองคิดอีกทีนะ อยากจะกินอะไรไหม ป้าจะลงไปซื้อของพอดีนะ เอออ่ะงั้นป้าซื้ออะไรมาก็ได้ครับ เอาที่คนป่วยกินได้ก็พอ ผมบอกแค่นั้น ป้าก็ยิ้มบางๆให้และยกมือขึ้นมาลูบหัวผมเบาๆ ถึงแม้ว่าผมจะยังรู้สึกไม่ดีกับเขาอยู่ แต่ในเวลานี้คงไม่เหมาะที่จะพูดแขวะเขาไปเรื่อยๆ เมื่อป้าเดินออกไป ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ส่งหาเพื่อนรักต่อ เออนี่ ป้าออกไปแล้ว เอามาให้ด้วย เครค่ะ ยูตอบเช่นนั้น แชทกลุ่มก็เงียบไป เมื่อเห็นว่าตอนนี้ไม่มีข้อความจากฝ่ายใดแล้ว ผมก็เปิดแชทไปหาหมอสงครามในทันที แชทที่เพื่อนๆผมบอกว่าเขาเฝ้าผมอยู่ตลอดไม่ห่าง ถ้าเป็นอย่างที่เพื่อนๆผมว่าจริงก็ดีเลยทีเดียว พอดีเลยวันนี้ผมมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กับเขาด้วย ทักไปหาตอนนี้ดีกว่ารอให้เขามาหา ยิ่งเมื่อวานผมสอบสวนเขาไปหนักขนาดนั้น เขาจะมาหาผมไหมยังไม่รู้เลย สงคราม แค่ผมพิมพ์ไปเช่นนั้น อีกฝ่ายก็เปิดอ่านข้อความผมในทันที ว่า และพิมพ์ตอบกลับมาเพียงสั้นๆ มีเรื่องจะคุยด้วย อืม จำวันที่เกิดเหตุได้ไหม ผมถามขึ้นเพื่อดึงเข้าเรื่องจริงจัง อืม กูเห็นคนหนึ่งมีพิรุธแปลกๆ มาเดินอยู่ข้างรถ แค่ผมพิมพ์ส่งตอบกลับไปเช่นนั้น ภาพในหัวของผมก็ปรากฏขึ้นมาเป็นฉากๆ จริงเหรอ แค่สงครามถามกลับมาเช่นนั้น ผมก็เริ่มเล่าเรื่องในทันที ดูกล้องลานจอดรถเวลาบ่ายสามครึ่งในวันเกิดเหตุ ดูแล้วกล้องเสีย แต่ทว่าแค่ได้อ่านข้อความที่สงครามตอบกลับมา ผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที กล้องเสียเหรอ เป็นไปได้ยังไง บังเอิญขนาดนั้นเชียวเหรอ ฮะ ผมพิมพ์อุทานส่งไป ใช่ กูเลยไม่รู้ว่ามึงไปไหน ออกไปทำไม ทั้งๆที่ตอนนั้นก็เป็นเวลาที่กูจะต้องใช้รถ วันนั้นกูต้องการเช็ครถ เพราะมึงจะใช้รถ กูเลยต้องเช็คก่อน แล้วทำไมต้องเช็คเองด้วยล่ะ ตอนนั้นมันไม่มีใครตรงนั้นเลย กูเห็นว่าเวลาจิมจวนเดี๋ยวมึงก็จะมาแล้ว กูเลยลองเช็คเองอะ มึง เวลานั้นที่มึงมาหากูที่ห้อง คือมึงอยู่กับกูในห้องนะ มึงจะไปเช็ครถตอนนั้นได้ยังไง ไม่ใช่ ตอนนั้นกูประสบอุบัติเหตุแล้ว ผมบอกเช่นนั้น สงครามก็อุทานออกมาทันที อะไรนะ ที่เห็นคือกูไปหามึงจริง แต่ต้องการจะบอกมึงให้ไปที่รถ ให้รู้เรื่องกู หมายถึง กูไม่ได้ไปกายเนื้อ ในตอนนั้นที่ผมไปหาสงคราม ผมกลับรับรู้ความรู้สึกทุกอย่างเหมือนกับตัวเองไปด้วยกายเนื้อ แต่ทว่าผมกลับมารู้ตัวอีกที ตอนนั้นผมก็ประสบอุบัติเหตุไปแล้ว เพราะมีแค่คนคนเดียวที่สามารถช่วยผมได้ แต่ตอนนั้นผมเหมือนวิญญาณในโลกของคนเป็น ไม่สามารถบอกได้ว่าผมใกล้ตายอยู่รำไร ผมได้แต่แสดงออกให้อีกฝ่ายรู้ ถึงแม้ว่าใบหน้าของผมจะมีรอยยิ้มมากสักแค่ไหน แต่ในใจเจ็บปวดแสนสาหัสเหลือเกิน จะว่าเป็นวิญญาณนั่นก็ไม่น่าจะใช่หรอก หากเป็นวิญญาณตื่นมาแล้ว จะยังจำเรื่องราวตอนนั้นได้ยังไงกัน ผมไปหาเขาด้วยจิตนาคมากกว่า ก่อนที่จะไปโผล่ที่ริมลำธารนั่น และได้เจอกับองค์พญาภัททา ผมกลับได้เจอกับสงครามก่อน จิตนาคมากกว่า แค่ผมพิมพ์บอกเช่นนั้น สงครามก็อุทานออกมาในทันที ฮะ ตอนกูสลบไป กูก็ล่องลอยอยู่แบบนั้นแหละ จน ผมชะงักนิ่งไป เรื่องนี้ผมควรจะคุยกับเขาในแชทตอนนี้เลยไหม หรือควรจะปล่อยผ่านไปก่อนดี จนอะไร ช่างเถอะ ว่าแต่มึงไปสืบเกี่ยวกับรถได้เบาะแสอะไรมาบ้าง แต่สุดท้ายผมก็เลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องแทน ก่อนอื่น กูถามมึงก่อน รถที่มึงเช็คเป็นยังไง ที่กูขับรถชนเพราะพวงมาลัยล็อก กูเลี้ยวไม่ได้ พอจะเบรกเบรกก็แตก อาการเดียวกับที่ให้ช่างเช็คจริงๆด้วย อืม กูเลยชนกับเสาไฟฟ้า คาดการได้ว่าเหตุการณ์นี้มีคนจงใจทำร้ายมึง ใช่ และเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของกูดีด้วย ซึ่งใครคนนั้นคือคนใกล้ตัวแน่ๆ คิดเหมือนกัน มึงคิดว่าใคร กูมองว่าเป็นนาเอฟ ตอนนี้เขาหายไป ข่าวว่าอยู่เผ่าวิหกทว่าแค่สงครามพิมพ์ตอบกลับมาเช่นนั้น ผมก็ถึงกับขมวดคิ้วยุ่งในทันที เผ่าวิหกเหรอ มึงเจอกับองค์ท่านแล้วนี่ กูไม่คุยอ้อมแล้วกัน มันแปลกมากที่ทุกอย่างกำลังเป็นปัญหา แต่นาเอฟกลับไม่อยู่เลย กูมองว่าเรื่องนี้เป็นคนในโรงพยาบาล แต่ทว่าแค่ผมขัดขึ้นมาเช่นนั้น สงครามก็อุทานออกมาในทันที อะไรนะ วันนั้นหมอแดนคุยกับกูเรื่องพิษพญานาคของคุณโอม แปลกมากที่เขาดูรู้เรื่องนี้ทั้งๆที่กูไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังมาก่อน ถ้าคนเราไม่เคยสัมผัสมากับตัว จะรู้ได้หรือว่านี่คืออาการของพิษพญานาค และที่สำคัญ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เหมือนจงใจเจาะจงมึง ฮะ หมอแดนมีพิรุธหลายอย่าง วันก่อนเห็นด้อมๆมองๆอยู่หน้าห้องผอ.ในมือถือถุงขนมเอาไว้ สักพักเดินออกมาสีหน้าไม่ค่อยพอใจ แล้วก็เดินออกไป มึงเห็นเหรอ อีแก้มเห็น มันมาเล่าให้ฟัง จริงด้วย เรื่องเคสคนไข้นอกพื้นที่ที่กูจะต้องไปวันนั้นน่ะ กูให้ปันปันเภสัชช่วยตรวจสอบให้ เคสนี้ไม่ได้มีจริง หากวันนั้นกูออกไปก็คงจะมีสภาพไม่ได้ต่างจากมึงหรอก <laughs> ขาวๆที่กูสงสัยหมอแดน เพราะเคสนั้นหมอแดนเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับมึงใช่ไหม ใช่ วันที่กูเห็นคนคนนั้นใส่ชุดไอ้โม่งเดินอยู่ที่รถ ลักษณะท่าทางและการเคลื่อนไหวมันคุ้นมาก เหมือนกับคนที่กูเคยเจอและได้สัมผัสบ่อยๆ และถ้าเป็นหมอแดนจริงๆ กูเองก็ไม่ได้มีอะไรไม่พอใจกับเขา เขาจะมาทำแบบนี้ให้ได้อะไรขึ้นมา สงครามถามขึ้นเช่นนั้น ผมก็ชะงักนิ่งไปทันที ก่อนภาพใบหน้าขององค์พญาภัททาที่คล้ายกับสงครามราวกับเป็นคนคนเดียวกันแวบเข้ามาในหัวของผม มึงไม่มีอะไรกับเขาก็จริง แต่ใช่ว่าองค์พญาภัททาจะไม่มีอะไรกับเขาเลยนี่จริงไหม เดี๋ยวนะมึงหมายถึง เพราะมึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์พญาภัททา และคนคนนี้ต้องการที่จะกำจัดองค์พญาภัททา มึงกำลังจะบอกว่าที่เขาต้องการฆ่ากู เพราะต้องการฆ่าองค์ท่านเหรอ แค่สงครามพิมพ์ตอบกลับมาเช่นนั้น ผมก็ถอนหายใจเฮือกในทันที นั่นก็อยู่ที่ว่ามึงเป็นอะไรกับองค์พญาภัททา ญาติ พี่น้อง หรือครอบครัวล่ะ ผมตัดสินใจถามออกไปตรงๆ แต่ทว่านั่น เมื่อสงครามพิมพ์ตอบกลับมา ผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที เป็นคนคนเดียวกัน กูไม่รู้นะว่าตอนมึงสลบมึงไปที่ไหนมา แต่มึงดูคาดการอะไรได้มีเหตุผลมากๆ ที่มึงบอกว่ากูกับองค์ท่านหน้าเหมือนกันก็แปลว่ามึงได้เจอกับเขาแล้ว ที่ที่มึงไปคือวังบาดาลใช่ไหม ผมชะงักนิ่งไปทันที ก่อนจะตัดสินใจพิมพ์คุยเรื่องนี้กับสงครามไป ไม่รู้สิ กูเองก็ไม่รู้ แต่มันคือกระท่อมเล็กๆ ข้างลำธารตั้งอยู่ในป่า กระท่อมวารี แต่ทว่าแค่สงครามพิมพ์กลับมาเช่นนั้น ผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที เป็นกระท่อมที่กู เอ่อ องค์ท่านสร้างไว้ให้มึง ใช่ เขาก็บอกกูว่ากูเคยเป็นพญานาคสายวารี และมาบำเพ็ญที่นี่ตลอดจนเขาต้องสร้างกระท่อมไว้รองรับกู ไม่ใช่แค่เคยเป็น ตอนนี้มึงก็ยังเป็น แต่แค่เป็นครึ่งหนึ่งก็เท่านั้น แต่ทว่าแค่สงครามตอบกลับมาเช่นนั้น ผมก็ถึงกับนิ่งอึ้งไปในทันที ตอนนี้ผมก็ยังเป็นอย่างนั้นเหรอ อีกครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ เลือดของมึงก็ยังคงเป็นสีแดงปกติ เออแล้วเลือดของมึงล่ะ ของกูก็เช่นกัน กูเป็นร่างมนุษย์ขององค์ท่านเท่านั้น ฮะ จริงเหรอ หมายถึงมึงคือร่างมนุษย์ขององค์พญาภัททาเหรอ ผมถามขึ้นทว่าสงครามก็เปลี่ยนเรื่องไปซะ ช่างเถอะ เรื่องมันยาวเนี่ย ไว้เจออานพถามเขาเอาแล้วกันนะ ถามมึงไม่ได้เหรอ กูไม่กล้าพูดอะไรไปมากกว่านี้ กูไม่รู้ว่ากฎวังบาดาลเป็นยังไง ไว้ถามอานพเถอะผอ.เขาเป็นใครอ่ะทำไมดูรู้ทุกอย่างอ่ะ เป็นบริวารขององค์ท่านทว่าแค่ได้ยินเช่นนั้น ผมก็ถึงกับเบิกตาโพลงในทันที บริวารเหรอ คฤหาสน์อินทนนท์นพพลนั่งมองรูปถ่ายขององค์พญาภัททาที่ซึ่งเป็นนายใหญ่ของตนทว่าน้ำตาก็คลอเบ้าขึ้นมาเสียงั้น นายท่าน ตอนนี้ร่างกายของนายท่านใกล้จะพร้อมแล้วนะขอรับ อีกไม่นานนายท่านก็จะได้กลับมาแล้วนะขอรับ ตอนนี้โลกวุ่นวายเหลือเกิน เมื่อไม่มีนายท่าน ทุกอย่างดูเหมือนจะแย่ลง นพพลพูดขึ้นกับรูปถ่าย แต่ทว่านั่นก็เป็นเวลาเดียวกันกับข้อความของคนรักตัวเองที่พิมพ์ส่งมาหา มึง ไอโอมบอกว่านาคประกาศศึกกับครุฑเหรอ แค่ได้เห็นข้อความเช่นนั้น นพพลก็ยกมือถือขึ้นมาตอบกลับในทันที มึงไปเผ่าวิหกตกข่าวเยอะมาก มีเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวกูโทรไปคุย นพพลบอกแค่นั้นก็กดสายโทรออกหาอีกฝ่ายในทันที นพพลเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับคนรักตัวเองได้ฟังทั้งหมด เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยใช้เวลาในการอธิบายเรื่องราวไปกว่า สี่สิบสอง นาที ทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ว่านั่นแหละ ไอ้น้องเวร กูไม่น่าให้มันรับตำแหน่งรัชทายาท ถึงไม่ใช่มันก็เป็นใครไปไม่ได้ อย่าลืมนะว่าครึ่งหนึ่งของมึงเป็นมนุษย์ มึงไม่สามารถขึ้นครองราชย์เป็นหัวหน้าเผ่าครุฑได้ นพพลพิมพ์เตือนอีกฝั่งที่กำลังร้อน กูรู้อยู่แล้ว ก็เพราะว่าเป็นสาเหตุนี้ไง กูเลยให้มันรับตำแหน่งรัชทายาท ตั้งแต่มันเกิดมา นี่ก็เพิ่งจะครบ ยี่สิบห้า ปี ตามหลักแล้วก็ไล่เลี่ยกันกับหมอสงครามแล้วก็หมอเพลง คราวนี้มึงจะเอายังไงต่อ กูจะไปยับยั้งมันเอง ได้อ่านข้อความเช่นนั้น นพพลก็ถอนหายใจเฮือกในทันที มึงจะทำได้ยังไง ตัวคนเดียวมึงสู้มันไม่ได้หรอก ตอนนี้ลูกน้องก็ฟังทางมันไปหมดแล้ว ถ้ามองให้ดีตอนนี้มันก็คงเตรียมทำศึกกับนาคแล้ว ถึงกูจะตัวคนเดียว กูจะต้องยับยั้งมันให้ได้ นาคกับครุฑมีสัญญาสงบศึกกันมาห้าร้อยปี ตอนนี้ยังไม่ถึงร้อยปี มันก็จะก่อศึกแล้ว และมันก็ยังไม่ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าเผ่าอย่างเป็นทางการ มันจะมาใช้อำนาจแบบนี้ไม่ได้ เอฟพิมพ์ตอบกลับด้วยความไม่พอใจ งั้นกูจะช่วยมึงเอง ไม่ได้ เรื่องนี้เสี่ยงเกินไปสำหรับมึง กูไม่ยอมให้มึงต้องมาเป็นอันตรายเด็ดขาด ไอโอมเป็นน้องชายกู กูจะต้องสั่งสอนมันเอง แต่มึงเป็นแฟนกูนะ กูจะปล่อยให้มึงทำเรื่องนี้คนเดียวได้ยังไง ก็เพราะว่าเป็นแฟนไง กูถึงไม่อยากให้มึงต้องมาเจ็บตัวหรือเป็นอะไรเพราะกู ตอนนี้สถานะของเรายังเปิดเผยไม่ได้ ระหว่างกูกับมึง ทุกคนมองว่ามันผิดกฎ แต่ถึงยังไง ถ้ากูยับยั้งน้องชายกูไม่ได้ ก็เท่ากับว่ากูไม่เหมาะสมที่จะรักมึง ได้อ่านข้อความเช่นนั้น นพพลก็กัดฟันกรอดในทันที ทำไมมึงพูดแบบนั้น ถ้าเกิดศึกครั้งนี้ขึ้นอีก และกูไม่สามารถช่วยมึงได้ เหมือนกับรอบก่อนที่ต้องทำให้องค์ดำแสนสิริบาดเจ็บ องค์พญาพัฒธาดับมณีเข้าสู่นิพพาน ไม่เกี่ยวแล้ว นายท่านใช้มณีนาคาสองดวง เพื่อฟื้นฟูแก้วนาคาขององค์ทวันเทวา เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศึกมึงก็รู้ดี องค์ดำสาหัสเพราะสู้รบในการศึก มึงเองก็ใช้กลยุทธ์ในการศึกช่วยพวกเราเหล่านาคมาตลอด จะเอาเวลาไหนไปช่วยองค์ดำในหน้าทัพ และในวันปลุกเสกแก้วมณีนาคาขององค์ท่าน มึงก็อยู่ มึงก็เป็นคนช่วย อย่าโทษตัวเองคนเดียวเลย ถ้าเราตกลงที่จะรักกันแล้ว ก็ต้องยืนเคียงข้างกันไม่ใช่เหรอ อืม ขอบคุณนะ ที่มึงเชื่อใจกู ไม่งั้นกูจะเป็นแฟนมึงได้เหรอ นพพลบอกเช่นนั้น อีกฝ่ายก็ส่งอีโมจิยิ้มหวานกลับมา แต่ครั้งนี้กูขอโทษว่ะนพ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลกูโดยตรง และไอโอมก็เป็นน้องชายแท้ๆของกู กูยอมไม่ได้ ได้อ่านข้อความเช่นนั้น นพพลก็เบิกตาโพลงในทันที มึงคิดจะทำอะไร ก่อนจะพิมพ์ถามกลับไป แต่ทว่าอีกฝ่ายไม่ตอบกลับมาอีกแล้ว ห้องพักพิเศษ หลังจากที่ผมทานข้าวทานยาเสร็จสรรพ ป้าที่รับหน้าที่เฝ้าผมก็ทำหน้าที่ของเขาต่อที่โซฟา ไม่ได้สนใจผมที่กำลังเปิดโทรศัพท์เพื่อทักหาผู้ช่วยของตัวเองอยู่ตอนนี้ หมอแดน สะดวกไหมครับ ผมทักถามอีกฝ่ายขึ้น ก่อนที่เขาจะตอบกลับมาในทันที ครับ หมอเพลงมีอะไรให้ผมช่วยเหรอครับ ผมมีเรื่องจะถามหมอแดนนะครับ ถามได้เลยครับ แค่อีกฝ่ายตอบกลับมาเช่นนั้น ผมก็ยกยิ้มมุมปากเบาๆทันที ครั้งก่อนผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องพญานาค เกี่ยวกับเรื่องพิษพญานาคของคุณโอม หมอแดนยังจำได้ใช่ไหมครับ จำได้สิครับ นั่นแหละครับ วันก่อนคุณโอมมาหาหมอสงคราม เขาปรึกษาเรื่องนี้ พูดกันถึงเรื่องพิษของพญานาค ผมเริ่มเข้าเรื่องนี้เพื่อดูปฏิกิริยาของอีกฝ่ายครับ แต่ทว่าเขากลับตอบกลับมาเพียงแค่สั้นๆเท่านั้น เอ่อ คือผมไม่ได้ชอบหมอสงครามอะครับ ผมรู้สึกว่าเขาแย่งคนไข้ของผมอะ ฮะ ผมกุเรื่องขึ้นมา นั่นก็ทำให้อีกฝ่ายงงกับสิ่งที่ผมพิมพ์ออกไป คือคุณโอมออกจากโรงพยาบาล เพราะผมหาสาเหตุไม่เจอสักที เพียงไม่นาน คุณโอมก็กลับมาที่โรงพยาบาลอีก แต่จากที่จะมาหาผมกลับไปหาหมอสงครามแทนน่ะ ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่โอเค ในฐานะที่ผมเป็นหมอ แล้วหมอแดนก็เป็นผู้ช่วยผมมาตลอดอะ แล้วก็รู้เรื่องพญานาค ผมขอถามเกี่ยวกับเรื่องพญานาคได้ไหมครับ ได้ครับ อีกฝ่ายติดกับดักผมให้แล้ว ผมอยากรู้ตำนานทั้งหมดเกี่ยวกับพญานาคที่หมอแดนทราบครับ เอ่อ ถ้าให้พูดกันตามตรง ผมเองก็อาศัยอ่านเอาจากหนังสือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวรรณคดีเอ่ย ประวัติศาสตร์เอ่ย หรือแม้แต่ตำนานต่างๆ เท่าที่ผมรู้มาที่เขาคูคาจะเป็นทางเชื่อมระหว่างสองโลก นั่นก็คือโลกของพญานาคกับโลกของมนุษย์ แต่ที่นั่นได้ข่าวว่ามีพญานาคปกปักรักษาอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ท่านคือองค์พญาภัททานาคาธิบดีศรีสุโธครับ แค่ได้อ่านเช่นนั้น ผมก็ชะงักนิ่งไปในทันที นี่คือชื่อของผู้ชายที่ผมได้เจอที่กระท่อมข้างลำธาร มีรูปไหมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปของรูปปั้นพญานาคใน Google มีเยอะครับ แต่ถ้าเป็นรูปขององค์พญาภัททาเองเลย เหมือนผมจะพอมีอยู่ในมือถือบ้างนะครับ เออผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ แค่ผมบอกเช่นนั้น หมอแดนก็ส่งรูปรูปหนึ่งเข้ามาในแชท เป็นรูปวาดของชายในชุดสีขาวสองคนท่ามกลางหิมะโปรยปลาย ร่างชายคนหนึ่งในชุดโบราณสีเทาอมขาวนั่งจับดินสอกำลังเขียนบางอย่างอยู่ ซึ่งใบหน้านี้คล้ายกับองค์ภัททาที่ผมได้เจอมาก แต่ชายอีกคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆร่างของเขานั่นสิ กลับทำให้ผมต้องซูมนิ้วเข้าไป เมื่อเขากลับมีใบหน้าที่คล้ายคลึงกับผมมากเหลือเกิน คนข้างกายที่ยืนอยู่คือใคร ผมถามหมอแดนขึ้น อ๋อ ชายาขององค์ภัททาครับ นาคราชสายวารีเพียงองค์เดียว องค์ทวันเทวาศรีสุตตนาคราชครับ ได้อ่านข้อความเช่นนั้น ผมก็เบิกตาโพลงในทันที จริงด้วย นี่คือคนที่องค์พญาภัททาบอกว่าเขาคือผม องค์ทวันเทวา นาคราชสายวารี ที่เป็นภรรยาขององค์พญาภัททาในตอนนั้น ตอนนี้เขาอยู่ไหน ไม่มีแล้วครับ องค์ทวันเทวาดับขันไปเมื่อสี่ร้อยปีแล้ว รู้ละเอียดขนาดนี้ ผมจะต้องเจาะลึกอีกหน่อยดู เผื่อจะมีพิรุธอะไรออกมาชัดเจนขึ้น อะไรนะ เพราะอะไรอ่ะ เออเขาโดนวางยาพิษครับ แต่ทว่าแค่หมอแดนบอกมาเช่นนั้น ผมก็ต้องขมวดคิ้วยุ่งในทันที ไม่ใช่ว่าเขาชราหรอกเหรอ ทำไมองค์พญาภัททาถึงได้บอกว่าองค์ทวันเทวาชราเสียไปนะ จริงเหรอ ไม่ใช่ว่าเขาชราเหรอ ครับ เออไม่สิ ชราครับ แย่จริงผมจำผิดนะ แต่ทว่าแค่อีกฝ่ายตอบกลับมาเช่นนั้น ผมก็จับพิรุธได้ในทันที อ๋อ เขามาเกิดใหม่ไหม ผมถามขึ้น ถ้าหากว่าเขารู้เรื่องเกิดใหม่ขององค์ทวันเทวา แปลว่าหมอแดนคนนี้ไม่ธรรมดาแล้วจริงๆ ไม่ครับ หากตายชราจะไม่มีทางได้เกิดเป็นนาคอีก บุญบารมีมากสุดก็จุติเป็นเพียงแค่มนุษย์ครับ หากตายแบบผิดธรรมชาติ ตายก่อนวัยอันควร ก็จะมาจุติเป็นนาคอีก หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่นาคอื่นๆ เช่น เอ่อ เผ่าวิหก หรือว่าเผ่ากินรีนะครับ กรณีครึ่งมนุษย์ครึ่งนาคล่ะ เป็นไปได้ไหม ผมถามขึ้นถึงข้อมูลตัวเองบ้าง ยากเลยครับ ทำไมอะครับ จะเป็นแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อ การตายที่เกิดแบบไม่ธรรมชาติ ถูกฆ่าตายวางยาพิษหรืออะไรก็ตามแต่ที่ถูกทำให้ตายครับ จะมีแก้วนาคาหลงเหลืออยู่ หากจะเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งนาคได้ แก้วนาคานั้นจะต้องจุติในท้องของมนุษย์ผู้หญิงเท่านั้นครับ เหรอ ใช่ครับ และนาคผู้เป็นพ่อต้องมีพลังสูงด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นจะให้กำเนิดไม่ได้ หากพลังน้อยเกินไป ก็จะเป็นอันตรายต่อแก่นมณี ร้ายสุดก็อาจจะดับขันไปได้เลยครับ ต้องพลังเยอะขนาดไหนถึงจะสามารถให้กำเนิดได้ เทียบเท่ากับกษัตริย์นาคาปกครองพิภพเลยครับ ทันทีที่ผมได้อ่านจบก็ต้องนิ่งอึ้งไป ผมเป็นครึ่งคนครึ่งนาค การที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ แม่ของผมจะต้องเป็นมนุษย์ และพ่อของผมจะต้องเป็นพญานาค ถ้าอย่างนั้น ป้าคือใคร หากให้กำเนิดผมได้แบบนี้ ป้าคือนาคราชชนชั้นใด คิดถูกจริงๆที่มาถามหมอแดน หมอนี่รู้ละเอียดจังเลยนะครับ นี่ถ้าว่าไม่ติดว่าเป็นหมออยู่ในโรงพยาบาลและห้องผ่าตัดกับผมบ่อยๆ ผมคงคิดว่าหมอแดนทำงานที่วังบาดาลนะครับเนี่ย ผมแกล้งแซว หมอแดนดูรู้รายละเอียดมากซะจนน่าสงสัย แม้กระทั่งเรื่องครึ่งคนครึ่งนาคก็สามารถให้คำตอบได้ คนคนนี้ไม่ธรรมดาแล้วจริงๆ
มานั่งล้อมผ้าขวัญละสารพันมีมากมากผู้ปูปาปดามีข้าวอ่านปงลงเลียนซ่อนมีซุ้มนางกะสิงฟอนหาบแห่โฮมเฮามีบาสีผ้าเข่ามากเบ่งพร้อมพังดอกสะมังดอกอมแก้มหมูมันป่า